โลกแม้แม้จะมีความรุ่มร้อนเพียงไรก็ตามแต่ถ้ายังมีศาสนาเป็นเครื่องเยียวยาอย่างน้อยศาสนาเป็นเครื่องเยียวยาก็ยังพอมีทางบรรเทาเ,าเบาทุกข์ไปบ้างพอสมควรเช่นเดียวกับโรคแม้จะมีความรุนแรงเพียงไรก็ตามแต่ถ้ามียาเป็นเครื่องเยียวยารักษาอยู่บ้างแล้วก็ยังพอทำเนาได้ ไม่เหมือนปล่อยให้เป็นตามอัตราของโรคที่มีมากน้อยโดยไม่ต้องมียาไปเกี่ยวข้องเลยจิตใจของโลกถ้ามีแต่เรื่องของกิเลสกองทุกข์ล้วนเป็นเจ้าอำนาจบงการมูพนายจิตใจเลยนั้นโลกไม่ว่าห้าชั้นวันหน้าใด จะหาความสุขไม่ได้เลยเพราะไม่มีเครื่องบรรเทาคือศาสนาคำว่าศาสนาก็คือเหตุผลนั่นเองเมื่อเราแยกออกมาพูดว่าศาสนาเหมือนว่าเป็นอีกอันหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แฝงมานอกเหนือจากความต้องการหรือนอกเหนือจากความรู้ความเห็นการปฏิบัติของโลกความจริงครว่าศาสนานั้นถ้าพูดตามหลักธรรมชาติแล้ว ในทางเหตุก็คือเหตุผลนั่นละเนชื่อต่อเหตุต่อผลการเชื่อต่อเหตุต่อผลก็คือไม่ฝืนไม่ปิงเกลียวกับเหตุกับผลที่เห็นว่าควรหรือไม่ควรแล้วดำเนินไปตามนั้นนี่โลกก็พอมีทางเบาบางในเรื่องความทุกข์ความลำบาง ทั้งภายนอกภายในหากไม่มีศาสนาเข้าเครือบแฝงเลยนั้นใครจะอยู่ในสถานที่ใดก็าตามไม่ว่าจะมีความรู้สูงต่ำฐานะเพียงไรจะหาความสุขความสบายพอปรงจิตปรงใจได้ชั่วรายการไม่ได้เลย พราะมีที่ตรงเราจะตรงลงที่ไหนที่ไหนก็มีแต่เรื่องของกิเลสมีแต่เรื่องความต้องการมีแต่เรื่องความอยากให้เป็นไปตามจิตใจเวลาเป็นไปแล้วมันก็ผิดความทุกข์ขึ้นมาให้ตัวเองสิ่งที่ต้องการมันก็ไม่เจอแต่ไปเจอเอาแต่สิ่งที่ไม่ต้องการเสียเพราะอำนาจของกิเลสเป็นอย่างนั้นทางหน้าของเหตุผลแม้จะทุกข์จะลำบากไม่บ้างในการฝืน กิเลสทำลงไปตามเหตุตามผลแต่เวลาปรากฏผลขึ้นมาก็มีความสุขความสบายนี่ก็พ,พอได้ผ่อนคลายบ้างเพราะฉะนั้นศาสนาจึงเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งต่อจิตใจของโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือมนุษย์เราซึ่งเป็นผู้มีความฉลาดเนื้อสัตว์ทั้งหลาย คำว่าศาสนานั้นเป็นแขนงหนึ่งที่ออกมาจากธรรมล้วนๆออกมาจากธรรมที่เรียกว่าเป็นของประเสริฐเป็นของอัศจรรย์แยกออกมาเป็นคำสอนเป็นแขนงแขนงว่าให้ทําอย่างนั้นอย่าทําอย่างนี้ให้ทําอย่างนั้นนี่เป็นต้นนี่แสดงออกในทางเหตุทางผลให้เราดําเนินตามนั้นทุกยากลําบากในการดําเนินตามเพียงไร เมื่อเชื่อต่อเหตุต่อผลแล้วก็ต้องฝืนทำลงไปการฝืนทำลงไปนั่นคือการฝืนที่เลสคือการฝืนสิ่งที่ตนต้องการอันเป็นเรื่องของกิเลสล้วนๆภา,ายจในจิตใจผลที่จะพึงได้รับก็ต้องมีความน้มเยนเป็นตุกยกตัวอย่างเช่นเราคิดอะไรวันนี้จนเกิดความว่าวุ่นขุ่มมัวไปหมดใจทั้งดวงกาเป็นไฟทั้งกองไปเลย เพราะเรายัางไม่ได้สติเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เราไม่ชอบใจสิ่งที่ขัดใจมากเพียงไรจิตจะไปยุ่งอยู่กับสิ่งที่ขัดใจมากไม่พอใจมากนั่นแหละทั้งวันนี่แล้วสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่พอใจอยู่แล้วและจิตก็ไปชิดในสิ่งที่ไม่พอใจอีกด้วยแล้วผลจะมีความสุขเป็นความสุขขึ้นมาได้อย่างไร มันก็ต้องเป็นไฟขึ้นมาโดยลําดับลําดับเพราะเรื่องพาให้เป็นไฟความคิดในเรื่องนั้นก็เป็นไฟผลจะปรากฏขึ้นมาเป็นน้ําได้อย่างไรมันก็ต้องเป็นไฟอยู่โดยดีนี่ฝืนคิดมากอย่างไรก็ยิ่งทําลายจิตใจของเราลงได้มากอย่างนั้นสุดท้ายจนแทบไม่มีสติหรือไม่มีสติยับยั้งได้เลยะเพราะสิ่งเหล่านี้ทําลายสิ่งที่ทําลายนี่คืออะไรก็คือเรื่องของกิเลสแน่ไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องไหนมีพร้อมมีสติ ขึ้นมายากยางพิจารณาใกล้ควรถึงเหตุผลดีชั่วในสิ่งที่คิดนั้นในเรื่องที่คิดนั้นทำไมจึงต้องคิดก็ทราบว่าไม่ดีแล้วคิดไปทำไมคิดหาทางแก้ไขเพื่อความดีไม่ได้หรือนั่นเรื่องของเหตุของผลเป็นอย่างนั้นการคิดมาทั้งมวลน,นี้ก็พอที่จะเห็นโทษของมันแล้วเพราะทุกเป็นประจักษ์พยานอยู่ภายในาจิตใจมีความรุ่มร้อนเป็นกำลังนี่คือผลของความคิด ในสิ่งนั้นๆที่เป็นของไม่ดีถ้ายังจะฝืนคิดมากยิ่งกว่านี้แล้วจะเป็นอย่างไรขนาดที่คิดนี้ความทุกข์ก็แสดงให้เห็นชัดเจนอย่างนี้แล้วแล้วจะคิดให้เพิ่มยิ่งกว่านี้ความทุกข์จะไม่มากกว่านี้แล้วจะทนได้อย่างไรต้องมากกว่านี้เป็นลำดับเมื่อมากกว่านี้แล้วเราจะมีกำลังบางชาม,มาจากไหนมาต้านทานหรือแบกหามทุกข์ที่ผลิดขึ้นทุก,ทกระยะจากสิ่งที่ไม่พอใจนี้นะ เรายังจะฝืนคิดยังจะฝืนก่อป่ยทุกเหล่านี้เพิ่มขึ้นโดยลำดับอยู่หรือแค่นี้สติจิตที่ได้สติมัน็ยับยังพยายามปล่อยวางความคิดเช่นนั้นโดยทางเหตุทางผลอันใดอันหนึ่งที่จะให้จิตระจะสิ่งนั้นออกมาระงับความคิดได้แล้วผลที่จะปรากฏขึ้นมาดังที่เคยเป็นมาแล้วก็ระงับเพราะเหตุไร เพราะความคิดในทางที่ร้อนอันเป็นสาเหตุนั้นมันระง,งับตัวการระง,งับตัวแห่งความคิดนี้เพราะความมีสตินี่ก็เพียงพอเป็นสักขิพยายนอันหนึ่งแล้วว่าเท่าที่เราฝืนเหตุฝืนเราที่เราเท่าที่เราฝืนสิ่งนั้นมาด้วยเหตุผลอย่างนี้มีผลปรากฏขึ้นมาอย่างนี้คือปรากฏเป็นความเยม็นขึ้นมาที่นี้ทุกข์ก็ระงับดับไปแม้จะลําบาก ในการฝืนในการบังคับจิตไม่คิดเช่นนั้นเราก็ยอมรับว่าลำบากแต่ลำบากในทางที่ถูกทีนี้ผลปรากฏขึ้นมาก็เป็นความสงบและล่นเรื่องก็ไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายต่อไปทุกข์ก็ไม่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกแล้วก็พอผ่อนคลายตัวได้มีที่ตรงที่วางได้นี่เป็นหลักอันหนึ่งที่เราจะนํามาพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องทั้งหลายที่ไม่ถูกต้องดีงามทั้งหลาย เช่นเขาดุเขาด่าเขาติฉินนินทาว่าอย่างนั้นนั้นคาติฉินนินทาเขาก็ผ่านปากเขาไปแล้วผ่านความรู้สึกเขาไปแล้วตั้งแต่วันไหนเดือนไหนไม่ทราบเราเพิ่งขึ้นเพิ่งทราบในขณะนั้นเวลานั้นก็เกิดความไม่พอใจขึ้นมาให้ลมปากเขา็หายไปแล้วตั้งกี่ปีกี่เดือนไม่ทราบเพียงแต่ลมปากใหม่ขึ้นมาเขาว่าให้คุณว่าอย่างนั้นอย่างนั้นนั้น เห็นนายกนางขอว่าให้คุณอย่างนั้นๆไม่ดีอย่างนั้นอย่างนั้นนี่เป็นเป็นลมปากอันที่สองแล้วก็ยึดเอานั้นมาเป็นไฟเผาตัวเองขึ้นมานี่เป็นความสําคัญผึกของเราถ้าหากว่าเขาไม่เล่าให้ฟังเราก็ธรรมดาธรรมดาทั้งทั้งที่เรื่องนั้นเขาก็เคยพูดแล้วถ้าเขาตําหนิตีชินินทาเราเขาก็ตําหนิไปแล้วผ่านไปแล้วเราก็เห็นมีความรู้สึกอย่างไรเพราะจิตใจไม่กระเพื่อมออกมารับสิ่งเหล่านั้น จิตเป็นปกติผลก็ไม่แสดงขึ้นมาในทางความทุกข์ความร้อน,เ,นเมื่อเป็นผู้มีสติอยู่ภายในตัวพ่อก็พูดขึ้นมาอย่างนั้นมันก็ทราบทันทีว่าสิ่งนั้นไม่ดีเราเจะเข้ามายึดทำไมของสกปรกก็ทราบแล้วแม้แต่เดินไปตามถนนทนทางไปเจอสิ่งสกปรกเรายังหลีกให้ห่างกาัน ไม่กล้าแม้จะฝ่าเท้าไปแตะต้องเลยเพราะทราบแล้วว่าของไม่ดีอะไรแตะต้องเข้าไปก็จะต้องเปื้อนเปิดไปหมดอันนี้สิ่งเหล่านี้เป็นของสกรปรกแล้วเราทำไมเราชอบไปคุกคีชอบไปยุ่งชอบไปนำมาคิดมาวุ่นวายตัวเองจนเกิดผลขึ้นมาให้เป็นความสกรปรกไปหมดทั้งจุด กลายเป็นไฟทั้งดวงไม่สมควรเราคิดอย่างนี้เราระงับไปได้พอจะคิดขึ้นมาในขณะใดสติเรามีทันเรารู้ทันทีแล้วปล่อยไปได้นี่นี่คือหลักธรรมที่กล่าวมานี้ทั้งหมดเป็นหลักธรรมในวิธีป้องกันตัวในวิธีรักษาตัวเราใช้วิธีนี้แล้วก็ไม่ค่อยจะเป็นภัยต่อตัวเอง จากสิ่งที่มาสัมผัสทั้งหลายจะมาทางตาทางหูทางจมูกทางเลิ้นทางกายแม้ทางอารมณ์ของใจเสยเองประจามไปคิดเรื่องอดีตที่ไม่ดีไม่งามต่างๆมาทุกข์ทกวนเจ้าของก็สลักได้ทันทีเพราะเจ้าสติเจ้าปัญญาก็มีอยู่กับใจนํามาใช้เมื่อ,อไรก็เกิดประโยชน์เมื่อนั้นนอกจากเราปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เข้าเหยียบย่ทำทําลายเสียโดยไม่คํานึงถึงเครื่องป้องกันคือสติปัญญานั่นเลย เราถึงเราก็ยอมรับทุกแต่ถ้ายอมรับทุกตามหลักความจริงแล้วก็ไม่ต้องบ่นกันแต่นี้เราก็บน่นเพราะอะไรถึงบน่นเพราะไม่อยากทุกและไม่อยากทุกไปคิดทําไมในะสิ่งที่ไม่ถึงที่เป็นทุกแต่ฝืนคิดทําไมก็เพราะความไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการเพราะเป็นอย่างนั้นเอาอะไรมาให้เป็นความรู้เท่าถึงการก็คือสติปัญญานํามาใช้มันก็ทันกับเหตุการณ์ มีวิธีปฏิบัติต่อตัวเองด้วยหลักศาสนาคือหลักศาสนาธรรมปฏิบัติอย่างนี้ให้โลคถ่าต่างคนต่างมีเหตุผลเป็นเครื่องนำเนินไม่ว่ากิจการภายนอกไม่ว่าความคิดภายในอันใดที่จะเป็นภายแต่ตนและส่วนรวมต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเข้าใจต่างคนต่างละเวน้นอันใดที่เป็นคุณเป็นประโยชน์แต่ตนและส่วนรวมแล้วพยายามคิดทําในสิ่งนั้นๆโลกก็มีความเจริญรุ่งเรือง อยู่ด้วยกันมากน้อยก็มีความผาสุเกลินใจโดยทั่วหน้ากันเพราะหลักศาสนาเป็นอย่างนี้พาดําเนินยังบุคคลให้เป็นไปเพื่อความงงสงบมโหสถด้วยการปฏิบัติถูกต้องตามหลักเหตุผลอย่างนี้ดังนั้นเรื่องศาสนาจึงเป็นเรื่องสําคัญสำหรับการอยู่ด้วยกันในโลกมีหมายถึงปัจจุบันที่อยู่ด้วยกันและปัจจุบันน้าจิตตัวเราเองก็มีความบบเย็นเป็นจุกไม่เดือดร้อนวุ่นวาย แยกออาไปสู่ส่วนรวมก็ต่างคนต่างมีความรู้สึกเช่นนั้นโลกก็มีความท้าสุดอ่านี่หมายถึงปัจจุบันหมายถึงอนาคตข้างหน้าของจิตจิตที่มีเหตุมีผลมีหลักมีธรรมภายในจิตใจแล้วจะหาความเดือดร้อนมาจากที่ไหนมาในโลกจากโลกใดเพราะจิตเป็นผู้ผิดขึ้นเองเมื่อจิตไม่ผิดจิตมีอาจมีธรรมเป็นเครื่องป้องกันรักษาตัวนี้แล้วไปโลกไหนก็ไปเถอะไม่มีความทุกข์ร้อนที่จะไป ทำลายจิตใจของผู้นั้นเลยและปกติตามหลักธรรมชาติแล้วจิตที่มีคุณงามความดีประจำใจย่อมจะไม่ประเกิดในสถานที่จะรับความทุกข์ความประมาณเพราะกรรมประเภทนั้นไม่มีจะขับใสไปได้มีแต่กรรมดีกุศลกรรมเป็นเครื่องพยุงจูงไปสู่สถานที่ดีคติที่งามโดยลําดับลําดับเท่านั้นนี่อนาคตก็เป็นอย่างนี้ผู้ปฏิบัติธรรม ผู้มีธรรมในใจคิดกับคนที่ไม่มีธรรมเป็นไหนๆแม้จะอยู่ในโลกเดียวกันเป็นรูปร่างเหมือนกันก็นกต่างแต่ความรู้ความเห็นความคิดการกระทําต่างๆนั้นมีความผิดกันอยู่โดยลําดับลําดับผลที่จะพึงได้รับจะให้เหมือนกันเป็นเป็นไปไม่ได้ดย่อมมีแต่ความแตกต,ต่างกันอยู่เช่นนี้เป็นธรรมดาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงทรงสอนว่ากําอ่กํามังสัตยุพัจติยะดิดังหินัปปณิตัง กรรมเป็นเครื่องจำแนกแจกสั์ทั้งหลายให้มีความประณีตเรียบซ้ำต่างกันนี่ไม่นอกเหนือปัญกรรมกรรมจึงเป็นเรื่องใหญ่โตที่สุดทำไมจึงเรื่องใหญ่โตเพราะเราต่างคนต่างเป็นผู้ผิดกรรมขึ้นมาโดยลําดับด้วยกันนม่อาจจะไม่คิดว่าตนสร้างกรรมก็ตามคำว่ากรรมคืออะไรแต่ว่าการกระทํานี่พูดกลางๆคิดด้วยใจก็เรียกว่ากรรมพูดด้วยวาจาเขาเรียกว่าวจีกรรมมโนกรรมทําด้วยกายแต่พฤติด้วยกายก็เรียกว่า กายกรรมในกรรมทั้งสามประเภทนี้เราเป็นผู้ผิดผู้สร้างอยู่ตลอดเวลาแล้วจะปิดกั้นผลไม่ให้ปรากฏด,ดีชั่วขึ้นมาได้อย่างไรเมื่อการผิดมีดีมีชั่วประจำตนอยู่นี่แหละธรรมชาตินี่แหละที่เราผิดขึ้นมานี่แหละเป็นจเจ้าอำนาจสําหรับปกครองจิตใจหรือสนับสนุนหรือจะบังคับจิตใจให้ไปสู่ในสถานที่ใดคติใดก็ตามจะนอกเหนือไปจากผลแน่งกรรมที่เรียกวิบากซึ่งตนกระทําแล้วนี้ไปไม่ได้นี่ ไม่มีสิ่งใดที่จะมีอำนาจยิ่งไปกว่าผลแห่งกรรมที่ตนทำนี้เป็นเครื่องประกับประคองหรือเป็นเครื่องกดขี่บังคับตนมนี่หลกักศาสนาท่านสอนอย่างนี้ท่านไม่ให้เชื่อที่อื่นยิ่งไปกว่าความเคลื่อนไหวของตนทางกายวาจาใจนี่เป็นหลักประกันตัวอยู่ที่นี่แลวสิ่งทำลายตัวก็คือคืออันนี้เท่านั้นไม่มีอะไรจะมาทำลายได้การคิดการพูดการกระทำในทางที่ไม่ดีคือการทำลายตัวเอง การคิดการพูดการทําในทางที่ดีคือการส่งเสริมบารุงตนเองเนี่ยการประกันตัวเองไม่ให้ตกไปในทางที่ไม่พรงปราทถนาก็มีอยู่ในหลักกรรมนี้เท่านั้นไม่มีอะไรเป็นหน้าเพราะฉะนั้นเราจรึงไม่กลัวตัวสิ่งโน้นกลัวสิ่งนี้โดยหาเหตุหาผลไม่ได้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือความคิดความการพูดการกระทําที่เป็นภัยแก่ตัวเองไม่ว่าจะงี่อะไรก็ตาม ให้พึงทราบวันนี้แหละคือตัวพิษตัวภัยซึ่งกําลังสร้างอยู่เวลานี้ถ้าไม่ยอมรู้สึกตัวแก้ไขแก้ใหม่แล้วอันนี้แหละจะเป็นตัวพิษภัยที่ร้ายกาจที่สุดให้โทษแกแ่เราไม่ใช่เพียงปัจจุบันนี้ยังจะเป็นไปในอนาคตจนกระทั่งสิ้นหมดฤทธิ์หมดอํานาจของกรรมที่ทำาวื่นี้แล้วถึงจะหมดไปได้ีผู้เชื่อศาสนาจึงต้องเชื่อหลักกรรมกับวิบากแห่งกรรมคือผลจะพึ่งติดตามมาโดยลำดับ แล้วเราทุกคนมีใครนอกเหนือไปจากการทำกรรมได้ไม่มีมันทำด้วยการทุกคนคนจะมีศาสนาไม่มีศาสนาก็ตามหลักธรรมชาติแห่งการกระทําซึ่งมีประจำอยู่ตนอยู่แล้วและตามหลักของศาสนาที่ท่านสอนไปแล้วมันมีอยู่กับทุกคนนอกจากจะเชื่อหรือไม่เชื่อเท่านั้นซึ่งก็ไม่เป็นการลบล้างกรรมนั้นได้ทั้งกรรมทั้งผลแห่งกรรมได้ไม่มีทางลบล้าง ต้องเป็นกรรมวันยังคำและเป็นผลดีชั่ววันยังคำไปทุกภพทุกชาติไม่มีอันไหนนอกเหนือไปจากกรรมและบิบายแห่งร,รมัมถึงเมื่อครกลัวเรื่องจุมสี่จุมห้าหาเหตุหาผลไม่ได้ถ้ากลัวนรกก็กลัวบ่อนรกที่กําลังสร้างอยู่เวลานี้อยู่ภายในจ,จิตใจเป็นต้นเหตุสําคัญน,นี่แหละบ่อนรกสาเหตุที่จะให้ไฟนรกเผาก็อยู่ที่ใจนี่ให ให้รู้สึกต,ตัวตัวนี้ให้มีสติพินิจมีปัญญาพินิจพิจารณาแก้ไขเครื่องมือของตนที่มันกําลังคิดผิดขึ้นมาความผิดยาผิดหรือผิดคุณธรรมขึ้นภายในจิตใจให้เราเลือกเส้นตรงนี้ถ้าเลือกเส้นตรงนี้ทําตามความเลือกเส้นด้วยดีแล้วจะไม่มีอะไรเป็นพิษเป็นภัยจากสัตว์โลกเลยมีเราเป็นต้น เี่ยศาสนาจําเป็นหรือไม่จําเป็นให้เราคิดเอาตรงนี้ผู้ที่สอนก็คือผู้รู้เรื่องของกรรมรู้เรื่องผลของกรรมของกรรมด้วยดีแล้วไม่มีที่แยง้งคือพระพุทธทเจ้าทรงทราบทุกสิ่งทุกอย่างทั้งกรรมของพระองค์และกรรมของสัตว์โลกทั้งผลแห่งกรรมของพระองค์และผลแห่งกรรมของสัตว์โลกทั่วใจโลกธาท ไม่มีใครสามารถอาจเอื่อมที่จะรู้ได้เห็นได้ดังพระพุทธจ้กเึงได้รงประกาศความจริงนี้ออกมาเป็นาศนาสนธรรมให้เราทั้งหลายได้ยินได้ฟังได้ประพฤติปฏิบัติตามโดยไม่มีอะไรผิดถ้าเราไม่ฝืนาศนาสนธรรมที่ท่านสอนไว้เสียอย่างเดียวและไปทำในสิ่งที่ไม่ดีเท่านั้นผลจะจึงจะปีนเกีียวกันกับความต้องการของหลั มีหลักใหญ่อยู่ที่ตรงนี้มีโลกมีเราเป็นต้นถ้ามีศาสนาอยู่ภายในใจแม้จะมีทุกข์มากน้อยก็พอมีที่ตรงที่วางได้เหมือนกับโรคที่มียาระงับไม่ปล่อยให้เป็นไปตามกำลังหรืออำนาจของโรคโดยถ่ายเดียวพอมีทาง การสร้างความดีไม่เป็นสิ่งที่น่าเบื่อไม่เป็นสิ่งที่น่าเยื่อละอาไม่เป็นสิ่งที่น่าเกลียดไม่เป็นสิ่งที่น่าอินหาละอาใจเพราะสิ่งทั้งหลายที่เป็นความสุขความสมหวังทั้งนั้นเกิดขึ้นจากการสร้างความดีนี้เท่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากอะารสร้างเท่าไรมีเท่าไรมนขึ้น่าความดีแล้วไม่เฝอ ไม่เหมือนสิ่งภายนอกซึ่งเป็นของเฟอร์ได้ถ้ามีมากเขาจ,จริงๆมันเฟอคนดีมีมากเท่าไหร่ก็ไม่ไม่มีเฟอร์ความดีมีมากเท่าไหร่ไม่เฟอร์ไม่มีเฟออดีเท่าไรยิ่งมีความอบอุ่นแน่นหนามันคงพาฒนใจย,ยิ่งมีความอบอุ่นต่อกันจำนวนมากน้อยท่าไรอบอุ่นไปหมดนะไม่มีคําว่าเฟอร์ิดกันครับสิ่งต่างๆ มีการเฟอร้อได้เช่นเงินเฟอ้อคนเฟอ้อเราก็เห็นไหมเราเคยยินถึงเงินเฟ้อสิ่งของที่มีมากๆล้นตลาดก็เฟอ้อขายไม่ได้ราคาต้องขายลดราคาเบิ่มด,ดับดับที่มนุษย์เฟอ้อเราเคยได้ยินไหมเวลานี้มนุษย์กําลังเฟอ้อจะหารราคาไม่ได้แล้วอันมากต่อมากใครจะกระจัาจากตัวรอดว่าเป็นยอดดีของตัวเอง สร้างความทุกข์ให้คนอื่นมากมายเพื่อความสุขสำหรับตัวเองมีเท่าไหร่เวลานี้มีมากมายกายกองเป็นความเห็นแก่ตัวมากเห็นแก่ได้มากโลภมากเพราะกิเลสตัณหามันจเจริญขึ้นเดิมดับสิ่งที่มันจเจริญขึ้นเดิมดับก็เพราะมีสิ่งส่งเสริมมันมีมากมายกายกองเวลานี้เต็มอยู่ทุกแห่งทุกผลซึ่งแต่ก่อนเราก็ไม่เคยเห็นไอ้สิ่งส่งเสริมให้กิดเลสตัณหางาค่ามันแสดงตัวขึ้นเป็นเปลวเหมือนฟืนเหมือนไฟทุกวันนี้ได้เห็นซะแล้ว แต่โลกก็ยินดีจะว่าไงทุกเท่าไรก็ไม่เห็นโทษของมันยังถือว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ดีดีอยู่เรื่อยๆดีจนกระทั่งจะไม่มีสติสตังเลยจะเป็นบ้าพันยังดีอยู่เรื่อยๆนี่แล้วจะมีทางแก้กันที่ตรงไหนเมื่อยังยินดีในความเป็นบ้าอยู่เช่นนั้นแล้วมันจะมีสติสตังมาเป็นคนดีได้อย่างไรนี่แหละมนุษย์เฟอ้อดูเอาจิตใจที่มันเฟอ้อมันเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ทําให้มนุษย์เฟอ้อด้วย ก่อนที่มนุษย์จะเฟอ้อก็จิตใจพาให้เฟอ้อซะก่อนจิตใจไม่มีคุณค่าจิตใจไม่มีราคาถูกสิ่งที่สกรปรกโสมมลโลกรุงรังเข้าไปทับถมมาหมดหุ่มห่อหมดจนมองหาตัวจริงไม่เจอแล้วคุณค่าของจิตจนี้มาจากที่ไหนมีแต่ของเฟอ้อเฟอ้อเต็มจิตใจแล้วเมื่อแสดงมาทางตัวมนุษย์ก็มนุษย์เฟอ้อทิฎยาที่แสดงออกมันก็เฟอ้อเฟอ้อไปตามๆกันหมดแล้วคุณค่าของมนุษย์มีที่ไหนเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว โลกนี้มันน่าอยู่ที่ตรงไหนถ้ามาอยู่กับมนุษย์ที่จะทําตัวให้ดีมีคุณค่าขนาดตัวเองมันมีเท่านั้นถ้าจะทําให้เฟอ้อแล้วมันไม่มีโลกอยู่แล้วแล้วจะไปตำหนิใครที่นี่ก็มนุษย์เป็นผู้ทาให้เฟอ้อซะเองใครไม่เห็นก็ดูเอาผู้จะเจาเป็นตรงนี้มนุษย์เ,เป็นตัวง แล้วมันจะมีคนอื่นเราก็เฟอร์ถ้าทิ่ไหนมันไม่ดีสําหรับเราเรียกว่าเราก็เฟอร์เหมือนกันนี่เราเอาหลักธรรมมุติธมมาสอนสอนพวกเราที่กําลังเฟอร์เฟอร์อยู่เวลานี้อืให้พยายามแก้สิ่งที่เฟอร์ออกสิ่งที่เฟอร์นั่นแหละสิ่งที่มาทําลายคุณสมบัติของเราคุณค่าของมนุษย์เราพยายามแก้ออกอ้าวย่วนข้ามาหานักปฏิบัติของเราความขี้เกียจนั่นแหละคือความเฟอร์ฮะแก้มันออกความขี้เกียรความอ่อนแอแก้ไขมันออกให้มีความเข้มแข็ง มีความอุตสาห์พยายามเชื่อบุญเชื่อกรรมเชื่อพระพุทธเจ้าเอาเป็นก็เป็นตายก็ตายเรื่องเกิดมากับความตายนี้มันเป็นของคู่กันอยู่แล้วเกิดมากับความตายแล้วไม่จะตายมากับความเกิดมันเกิดมากับความ,ม,าวามาตายเมื่อเกิดแล้วมันต้องมีตายถ้าแก้ไขได้แล้วเกิดแล้วมันตายแล้วไม่ต้องเกิดน,นั่นเพราะนั่นจึงว่าเกิดมากับความตายไม่ใช่ตายมา,มากับความเกิดน,นะอย่างพระสาวกทั้งหลายพระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านตายแล้วท่านไม่เกิดนี่ ผู้ที่บริสุทธิ์แล้วตายแล้วไม่ไม่กลับความเกิดแต่เกิดแล้วกลับความตายเป็นของคู่กันเมื่อมีเกิดแล้วต้องตายพระพุทธเจ้าก็ต้องตายแต่เราเรียกท่านว่าปรินิพานความจริงคือธาตุขันสลายเช่นเดียวกับโลกทั่ว,วไปนั่นเองเพราะมันต้นเหตุมีอยู่แล้วจะไปลบผลมันไม่ได้ผลคือความเกิดขึ้นมาแล้วความตายจะต้องมีเป็นธรรมเป็นธรรมดาหรือต้นเหตุคือความเกิดขึ้นมาผลคือความตายมันแก้กันนะนั่นต้องมีไปคู่เป็นคู่กัน สู้มันอย่างนั้นเราสู้เพื่อชัยชนะจิตไม่ตายเป็นตัวอย่างว่าจิตถูกจองจําทําเวรยุ่งกันไปหมดจนเป็นนักโทษทั้งดวงมันหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้สลับตัดตัวเองออกจากสิ่งที่สกปรกเพราะกรุงมลังมันก็แก้ไม่ได้เพราะความอ่อนแอสติปัญญาไม่ผิดขึ้นมาเพื่อแก้ตัวเิมการแก้ตัวเองแก้ด้วยสติแก้ด้วยปัญญาแก้ด้วยศรัทธาความเปลี่ยนพระวิชาท่านเคยแก่อย,อย่างนี้เราอะไรมาแก้ เอาความผิเกี่ยนมาแก้ก็เพิ่มเข้าไปเพิ่มโทษเข้าไปเรื่อยๆติดโทษประมาณเท่านั้นปีแี้ปีแทนที่จะได้ออกเอาเพิ่มโทษเข้ามาเรื่อยมันก็ไม่ได้ออกจากคุกจากตารางจากเรือนจำสักทีเลยตายอยู่ในเรือนจําดีแล้วเหรอ,นเ,รอเนี่ยเรือนจำในถานที่นี้่หมายถึงวัฏจกักรคือความมุนเวียนเปลี่ยนแปลงของโลกเกิดตายก็ได้แก่เราเราจะอะไรมาแก้เ้าความอ่อนแอมาแก้มันก็จะจมเพิ่มโทษเข้าอีกต้องเอาความขยันหมั่นเพียรความมุสาพยายามสติปัญญา ศรัทธาความเปลี่ยนเล่งลงไปเอาตายก็าตายโลกนี้มีความเกิดความตายเท่ากันไม่มีใครนอกเหนือไปจากตัวกันสิ่งที่จะนอกเหนือคือสติปัญญาศรัทธาความเปลี่ยนเราที่จะทํตัวงเราให้หลุดพ้นไปได้ในระยะใดก็าตามชื่อว่าเราได้ชชนะเป็นพักๆไปนี่แหละที่จะทําเราให้มีคุณค่าเอากงนี้ชนะกันตรงนี้ชนะอะไรก็เคยชนะมาแล้วเออแต่ชนะตัวเองไม่เคยเลยชนะกี่เหลียมตัวเองยังไม่เคยเอาให้ได้ชนะไปเป็นพักๆ จงกระทั่งชนะแตโดยสิ้นเชิงไม่มีสิ่งใดเหลือนั่นเอกันจะเคมัตตาน,นังสเวสัางงามัญชุดตโมชนะตนคือกิเลสอยู่ภายในจิตใจ,จของตอนเพียงคนเดียวเท่านั้นผู้นั้นแลเป็นผู้ประเสฐสุดในโลกนั่นตังเถิชนะสิ่งเหนั้นไม่มีอะไรประสบเลยนอกจากจะเพิ่มโทษเพิ่มกรรมเพิ่มเวรให้ยุ่งเหยิงไปก่อเกี่ยวเนื่องมันเป็นลูกโซ่ันไปไม่มีทางสิ้นสุดเท่านั้นแต่การชนะกิเลสของตอนด้วย สติปัญญาศรัทธาความเพียรเหล่านี้เป็นผู้ประเสริฐไม่ต้องกลับมาแพ้อีกแล้วมีหนหนเดียวเท่านั้นตายตายเฉเพาะหนเดียวที่อัตภาพมีอยู่นี้อันเป็นต้นเหตุที่ให้ตายอยางเท่านั้นนอกนั้นไม่ต้องมาก่อกําเนิดเกิดที่หัวจับจองป่าชาเทไรอีกเราเคยจับจองมานานแล้วเรื่องป่าชานี้มันควรจะเบื่อก็จะทีเกิดที่ไหนก็จองที่นั่นแหละสัตว์โลกทุกตัวสัต มีแต่นักจองป่าชาทั้งนั้นเกิดแล้วต้องตายตายแล้วเอาป่าชาที่ไหนก็เอาตัวของเราเนี่เองเป็นป่าชามันมีด้วยกันทุกคนเราทำไมาจะไปขยันจองนะจองป่าชามันเยอะหรือกองทุกข์จนถึงตายมันถึงตายไปนี่ไม่เสด็จม่หลาตรงนี้จะเสดหลาที่ตรงไหนอะไรไมทมาให้ทุกข์ให้ตายแกเราถ้าไม่เป็นเรื่องของความเกิดความตายทั้งนั้นเป็นทุกข์ในระหว่างทางทุกข์กในธาตุในขันความหิวความโหยความทุกข์ร้อนต่างๆมันเต็ตม,ตเมอยู่ในธาตุในขันนี้ไม่ได้อยู่ในภูเขานี่นะ มันอยู mm ่ในอากาศไม่อย <Exactly. S 1> ู um. ่ในต้นไม้มันอยู่ในบุคคลคนหนึ่งสักวตัวหนึ่งนี้เท่านั้นกองทุกรวมแล้วมันอยู่ที่เราเราจะไปคิดว่าที่นู่นจะดีที่นี่จะดีถ้าลมขันยังเป็นไฟอยู่แล้วหาอะไรดีไม่ได้ถ้ายังกิดยังเป็นไฟอยู่แล้วหาอะไรถุกเจริญไม่ได้ต้องแก้ลงที่นี่ดับกันลงที่นี่เอาน้ําดับอดับลงที่นี่น้าสีน้ำธรรมดับลงที่นี่แล้วพอเย็นเย็นแล้วก็สบายหายโศกเท่าเลือกกันเจทีการจับจองป่าช้างี่ นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านสอนศาสนาสอนจนกระทั่งถึงที่นี่การดําเนินก็ให้มีความสุขความสบายดาเนินตามสัมมาอาชีวะโดยสม่ําเสมอภายนอกสัมมาอาชีวะภายในยก็เอาเลี้ยง,งจิงตบำรุงจิตใจต้นด้วยศีลด้วยธรรมอย่าเอายาพิษเข้ามาแผดเขาจิตใจมีอารมณ์ที่ไม่พอใจเป็นต้นเข้ามารบก,กวนจิตใจเขาโรธจิตใจให้เดือดร้อนนะก็เป็นชอบชอบชอบไปโดยลำหนัจกจนกระทั่งจิตไปถึงความ ชอบทำโดยสมบูรณ์แล้วก็ผ่านไปได้นี่สาละการจะยังทกาก็เห็นว่าสมควรเกี็บเวลาเพราะยุติเพียงเท่านี้ <c oughs>